ไปกันต่อใครเป็นแฟนสิงห์สั่งป่าบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยหลุยเฮสนะคะเขาจะพาไปดูวันปิดกล้องว่าจะเป็นอย่างไรไปกันค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กันที่กองละครสิงห์สั่งป่านะครับ วันนี้วันสุดท้ายของการถ่ายทำแล้วนะครับ
โอ้โหไม่ไม่แน่ครับอาจจะงอก <laughs> ก็สนุกดีครับก็มีทั้งผู้ใหญ่ที่เราต้องต้อนมารวมกันถ่ายอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เราต้องต้องมีสมาธิสูงหน่อยในการทำงาน
เป็นไรครับ
ร้อนมากครับวันนี้เรามาถ่ายที่เมืองกาญนะฮะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวใส่ชุดตำรวจแล้วมันเปียกทุกครั้งที่มากองคือเราเหมือนมีพี่น้องคุยกันได้ทุกเรื่องเลยครับผมรู้สึก happy มากครับ
โต๊ดครับ เมื่อคืนได้นอนเปล่า ได้นอนไหมเมื่อคืน
นอนเยอะนอนเยอะ บอกเลยว่ามันเป็นซีนใหญ่มากแล้วก็ แล้วก็เราเต็มที่บอกเลยว่า มันแน่นอนครับผมใช่ครับ
นี่นะครับอีกตัวละครหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยแชนมีเชิงครับผม อ่าอ่าอ่าไม้ไหนมาไม้ไหนครับมีอะไรฝากถึงแฟนๆนะครับ
ก็ฝากแฟนๆช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ถ้าพลาดตอนจบเนี่ย หรือว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยคุณพลาดจริงๆมันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแบบว่าจะได้รับแบบเต็มๆเลยทั้งความบู๊ระห่ำแล้วก็มีมุกแทรกมุกต่างๆนานาครับให้แบบได้แบบว่าได้ฮากันได้ขำกันครับในเรื่องสิงห์สั่งป่าฝากไว้ด้วยนะครับ
ไปเราไปดูนางเอกของเราดีกว่านะ วันนี้คิวสุดท้ายแล้ว จริงเป็นไงบ้าง
ก็ เล่นกับพี่หลุยจนมาถึงวันนี้นะคิวสุดท้ายแล้วขอบคุณมากเลยค่ะที่แบบว่าช่วยดูแลทุกอย่างเลยเวลาเล่นละครอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้ความรู้ดีจากพี่เขาเยอะเลยแล้วก็ร่วมงานด้วยกันแล้วน่ารักมากๆค่ะ
แล้วน้องเป็นคนน่ารักมากครับยังไงก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกนะในละคร
ได้ครับสาธุ
ไปบู๊กันต่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
นี่คุณผู้ชมรอติดตามนะคะห้ามพลาดเลยสิงห์สั่งป่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จบแล้วเพราะฉะนั้นชมกันเยอะๆนะคะ
ครับช่วง